วิธีถามสถานะแบบเนียนๆให้ผู้ชายไม่รู้ตัวต้องทำยังไงแหมเห็นฮิตกันซะเหลือเกินนะคะ การที่แบบเรียกร้องสถานะอยากรู้จังเลยว่าเขารักเราไหมเขาเป็นแฟนหรือยังนะคะอ่ะวันนี้นะคะมี trick มาบอกนะคะ นั่นก็คือการที่เราอยากรู้แต่ไม่อยากถามนั่นแหละค่ะ อย่าไปถามว่าเราเป็นอะไรกันเราเป็นแฟนกันหรือยังเมื่อไหร่จะเป็นแฟนเราเธอรักเราไหมมันดูเป็นผู้แพ้นะคะ ดังนั้นคุณต้องเนียนๆแบบนี้ตอนแรกนะ คุณถามเขาไปก่อนว่าเออเนี่ยเธอมองเป้าหมายชีวิตยังไงเนี่ยแบบสมมติคุณนั่งกินข้าวกันอยู่หรือหาจังหวะดีๆนะคะอาจตอนที่แบบอยู่ด้วยกันสองคนนะไม่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่เอานะมันมันดูไม่ไม่ proper ไม่เหมาะสมนะคะ มันจะต้องเป็นตอนที่คุณเจอกันกินข้าวกันไปเดินเล่นในสวนหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเวลาที่มันจังหวะชิลๆอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยอย่างแรกหาจังหวะก่อน อย่างที่สองนะลองถามเขาว่าเออเนี่ยแบบเป็นเธอเป็นคนที่แบบเธอมองอนาคตยังไง เธออยากที่จะอีก ห้า ปีข้างหน้า หรือว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า หรือว่าอ่ะเอาใกล้ๆกันก็ได้อาจจะเป็นแบบสองสามปีข้างหน้าเธอว่าชีวิตเธอจะเป็นยังไง เออ อย่างเงี้ยคุณก็จะได้รู้แล้วว่าเอ๊ะมันมีคุณอยู่ในแผนการของเขาหรือเปล่านะคะ สุดท้ายนะคะ ให้คุณปิดจ็อบโดยการถามเขา ซึ่งเป็นคำถามที่มันจะทำให้คุณรู้ว่าเขามองหาอะไรในความสัมพันธ์ อย่างเช่นคำถามที่ว่าเออเธอคิดยังไงกับการมีครอบครัวแล้วไม่แต่งงาน หรือว่าคบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วค่อยแต่งงาน คือหลอกถามเขาอะนึกออกป่ะอย่างเช่นแบบ หรือถามไปก็ได้ว่า เธอว่าคนเป็นแฟนกันเนี่ยต้องเจอกันบ่อยไหม ถ้าไม่ถ้าไม่เจอกันบ่อยควรจะเจอกันอาทิตย์หนึ่งกี่วัน อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะให้ให้เราเห็นนิสัยเห็น nature ของเขา ในการที่เขาจะคบใครสักคนหนึ่งทีเนี้ยเราอ่ะก็จะได้รู้สถานะแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิตเขาอยู่ใน plan ไหนของชีวิตเขานะคะ ลองดูนะคะทำแบบนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สถานะของตัวเองมากขึ้นนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้คำตอบหรอกว่า เอ๊ะมันเป็นเป็นหรือไม่เป็นหรือยังแต่อย่างน้อยเราได้รู้ความเป็นไปของตัวเอง เพื่อที่จะตัดสินใจว่าเอ๊ะคนเนี้ยจะไปต่อหรือไม่ไปต่อค่ะ